ระเบิด
ระเบิด
ตัว
ระเบิดกูเอามาระเบิดกูเอามา
โอ้ยอะมึงเอามาไอ้เอามาไอ้
ระเบิดกู
เอามาไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ มึงเอาระเบิดมา
ที่ไหนกันวะ
ว้าย
ไป
ไข่หน้ามืดเนี่ย
วี
ทำไมมันตายบ่อยจัง
เจอแล้วแตกแล้ว
ไอ้เฟดใจปืนด้วยไอ้สัตว์ กากเลยเหี้ย
แคมป์แคมป์แคมป์ นัดว่ามีสปายว
กูแม่งไอ้สัตว์แม่งรอดชีวิตอย่างนานไอ้สัตว์
มันเอาสไนเข้ามาแล้วมันมาซุ่มจุดเนี้ย
อุ้ยเหี้ยตายตายตายใครเปล่าวะ
แตกไปแล้วเนี่ย
ใครแตก
มันนะ
ถามยิงกันที่อุโมงค์เสิร์ฟการ์ด
เอ้ยเดี๋ยวต้าขอเก็บนี่นอน
ถามเว้ย
เย็ดแค่มีบอดี้การ์ดคอยคุม
เหี้ยเฟดอยู่ไหนไอ้เหี้ยเฟดอยู่ไหน
เย็นจะ ไอ้ เหี้ยเปิด
โอ้ย โอ้ย
ตายไป เหี้ยหนึ่งกี่นัดมันเลย13นัดไอ้สัตว์
ไอ้เฟดจะยิงกูนะไอ้สัตว์กูเพิ่งเกิด
ปืนตุกติกตุกติกอะ ตุกติกอะมึงอะมึงตุกติกอะ กูโยนทิ้งเลยนะไซกะกูไม่เอามาแล้วนะกูโยนทิ้ง เดี๋ยว
กล้าเลย ไปนอนแล้ว
ไม่ใครวะแม่งแสบหูว่ะ
User disconnected from your channel.
โอ้ยโอ้ยสัตว์ มันปลาเป็นงานลอยกระทงเลยยึดแม่ เหี้ย โอ้โหแม่งกูลบ700แล้วไอ้สัตว์ เปดมาปะเนี่ย
ไปนอนแล้วพี่
เปดไปนอนเลยนะป้าเลิกเลิกเลิก
ยังมีคนเล่นอยู่ตั้ง 4-5 คนพี่
ในคอในคอแจกอะ
เออ
ในคอแจกอะ
จะเล่นต่อไหม
โอ้ยพวกมึงเลิกกันได้ละมายิง
เอาอีก จะเอาอีกเหรอมา
กันได้ละฮะ
โอ้แล้วมันลุมอะไรกันเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ เออมียิงกันด้วยเว้ย เก็บปืนไม่ทัน
เกี่ยอะไรมาเนี่ย